อานุภาพของเหรียญทำน้ำมนต์ ก่อนจะเริ่มพิธีพุทธาภิเษกเหรียญทำน้ำมนต์ หลวงพ่อได้เมตตาเล่าให้ฟังดังนี้ เหรียญที่ขออนุญาตท่านทำ ชุบทองได้ แต่ต้องหุ้มพลาสติก เวลากลับไปบ้าน ถ้าไปทำน้ำมนต์ ไม่ต้องเอาพลาสติกออก เพราะว่าสีทองนี่หลุดไม่ได้ ท่านสั่งนะ และก็เหรียญที่จะได้ไปนี้ทั้งหมด เหรียญชุบทองก็ดี เหรียญเงินก็ตาม เหรียญเงินก็เรียบร้อยไปแล้ว แผ่นเงินก็เรียบร้อยไปแล้ว เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อเช่า แต่พลเอกสถาพร พงษ์พิทักษ์ เอามาถวาย ได้เงินเท่าไหร่ เขาเอาเข้าวัดทั้งหมด ทีนี้ทุกท่านนำไปบ้าน เอาไปบูชา แล้วก็ทำน้ำมนต์รักษาโรคทุกอย่าง ค้าขายก็ได้ มหาลาภก็ได้ ปลอดภัยก็มีทุกอย่างนะ ท่านบอกทุกอย่าง และก็จะมีคาถาให้ คือแผ่นกระดาษที่ให้ไป ทุกคนสามารถจะทำแผ่นยันได้เลย ให้ปฏิบัติตามนั้น ทำแผ่นยันนี้ได้ วิชานี้ไม่ปิด แต่วิชานี้โดยตรงผู้ให้คือพระสารีบุตร แต่การทำก็มีพระพุทธเจ้าทำ ขอเล่าประวัติสักนิด เรื่องที่จะเกิดขึ้นมามีว่า เมื่อตอนเดือนที่แล้ว อาตมาทำท่าจะแย่ อาการมันหนัก ไม่สามารถทรงตัวได้ ก็ขึ้นไปลาพระพุทธเจ้า บอก ไม่ไหวแล้ว อยู่ไม่ได้ ถ้าขืนอยู่มันก็มีแต่ความทุกข์ทุกวัน ท่านก็เลยบอกว่า งานก่อสร้าง หรืองานต่างๆ งานฝ่ายธรรมะของฉันยังไม่เสร็จ ก็บอกท่านว่า เสร็จหรือไม่เสร็จ ในเมื่อทุกขเวทนา มีอย่างนี้ก็ไม่มีความหมายในการอยู่ ผลที่สุดท่านก็นั่งไล่เบี้ย และก็เรียกหลวงปู่ปานมา บอก ท่านปาน เมื่อมีชีวิตอยู่น่ะ ไม่ได้สอนวิชาหมอให้บ้างหรือ หลวงปู่ปานบอกว่า สอนเขาแล้วเขาไม่เอา ในเมื่อไม่เอา พระพุทธเจ้าท่านก็เลยพูดอย่างอื่น บอกจะให้ทุกอย่าง หลายๆอย่าง ในที่สุดท่านก็บอก ขอให้เป็นหมอ บอก ถ้าเป็นหมอน่ะ ผมไม่เป็น หมออย่างผม ไม่มีใครเขาเชื่อถือ หมอรักษาโรคชาวบ้าน แต่ตัวหมอเองมันเป็นโรคลุกไม่ขึ้น ใครเขาจะเชื่อถือ ไปไปมามา ท่านก็บอก ถ้าอย่างนั้น ฉันจะให้ทำน้ำมนต์ ก็บอกท่านว่า ถ้าหากจะให้เป็นหมอก็เป็นได้ แต่ต้องให้วิชาทำน้ำมนต์อย่างเดียวรักษาโรคได้ทุกอย่าง ถ้าอย่างนี้แล้วก็เป็น เพราะทำทีเดียวไม่ต้องทำทั้งปีทั้งชาติใช่ไหม ไม่ต้องทำใหม่ น้ำมนต์นี่ไม่จืด ท่านก็เลยเรียกพระสารีบุตรมาถาม พระสารีบุตร คาถาทำน้ำมนต์ไม่ได้ให้เขาไว้หรือ พระสารีบุตรก็บอกว่า เมื่อปีศูนย์สี่คือ สองพันห้าร้อยสี่ ให้ไว้แล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าคราวนั้น ทำแล้วทำคราวเดียว แต่ว่าเลิกทำไปแล้ว เลิกแล้วก็แผ่นทงแผ่นทองก็หายหมดแล้ว ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ให้เขาใหม่สิ พระสารีบุตรก็เลยสอนให้ ท่านก็เลยบอกว่า ที่คุณทำคราวก่อน ยันคุณเขียนไม่ค่อยจะถูกนัก อักขระก็ไม่ค่อยลงตัว แต่ก็มีผลสมบูรณ์แบบ ความจริงเวลานั่งกรรมฐานท่านมาบอก ก็ไม่รู้เขียนแบบไหนดี ท่านก็เลยสอนวิธีเขียนใหม่ ก็สรุปแล้วว่า การทำวันนี้นะ สำหรับยันนี้จะให้แก่ทุกคน นั่นคือ เหรียญที่ชุบทองหุ้มพลาสติก และก็ท่านสั่งให้ทำรูปนี้ และก็ตั้งราคาไว้เสร็จ คือเหรียญละสามสิบบาท แถมเอา ลดไม่ได้ พระมีแต่ขึ้นไม่มีลง เป็นพระธรรมดา หรือพระทรงฌาน พระโสดา สกิทาคา อนาคา พระอรหันต์ใช่ไหม ไม่มีลงมา ก็รวมความว่า เหรียญละสามสิบบาท นี่สำหรับทอง เหรียญเงินไม่ได้มีอยู่ในโครงการ สำหรับเหรียญประเภทนี้ก็เหมือนกัน ทีแรกท่านไม่ให้ทำเลย ไม่ให้แบ่งใครเลย ท่านบอกว่ากำลังใจของคนไม่เสมอกัน นี่พระพุทธเจ้าบอกเองนะ แต่ต่อมาขอร้องเข้าคุยกันตั้งแต่ตีสองถึงตีสี่ ท่านบอก เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณทำได้ แต่ทำได้ครั้งหนึ่งไม่เกินพันองค์ ก็เลยบอก ไอ้คนที่ได้ไปจะไปขึ้นราคากับคนที่ไม่ได้ ก็เลยขออนุญาตพิเศษ สำหรับเฉพาะการเป่ายันนี้มีคนมาก พันองค์นี้ไม่ไหว ท่านเลยอนุมัติว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ให้เป็นพิเศษ ให้สามหมื่นองค์ แต่ว่าต่อไปจะทำกี่ครั้ง ต่อไปจะได้ไม่เกินพันองค์ เหรียญทำน้ำมนต์คลายกฎแห่งกรรม ก็เป็นอันว่า ขณะที่สวดอิติปิโสเมื่อกี้นี้ พระท่านก็มามาก ท่านลุงก็มา วงเล็บ พระยายมราช ท่านก็บอกว่า เหรียญที่ทำแจกครั้งหลังนี้นะ เหรียญทำน้ำมนต์นะ ท่านบอกให้ทุกคนทำตามนี้ว่า ถึงเวลาที่จะนอน ถ้ามีกำลังใจสูง กำลังเข้มข้น ก็ไม่ต้องใช้น้ำมนต์ นึกถึงภาพเหรียญ หรือภาพยันต์ นั้นอยู่ตรงกระหม่อม บูชาพระเสียก่อน วงเล็บ ตั้งนะโม แล้วก็ว่า อิติปิโส ทั้งสามห้อง เจ็ดจบ แล้วก็ นะมะพะทะ สิบห้าจบ สวดตามที่ท่านเขียนไว้ในหนังสือ นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ แล้วก็ว่า นะมะพะทะ เท่านั้น อย่างนี้ท่านบอกว่าจะคลายกฎของกรรมไปมาก ค่อยๆคลายกฎของกรรมนะ กฎของกรรมนี่ความจริงทำลายไม่ได้ แต่อำนาจกฎของกรรมจะค่อยๆคลายตัว ถ้าทำทุกวันต่อไปจะเหลือนิดเดียว อย่างโทษ ปาณาติบาต ต้องป่วยไข้ไม่สบาย หรือทุพพลภาพทางกาย จะคลายตัวเหลือเล็กน้อย อย่างอทินนาทาน ไฟไหม้บ้านบ้าง น้ำท่วมบ้านบ้าง ลมพัดบ้านบ้าง โดนโจรขโมยปล้นบ้างใช่ไหม ทีนี้ทำเรื่อยๆไป จะคลายเหลือนิดหน่อย กฎของกรรมต่างๆจะคลาย แล้วท่านบอกว่า ถ้าบุคคลใดกำลังใจไม่เข้มแข็ง ก็ให้นึกถึงน้ำมนต์ วงเล็บ ที่แช่เหรียญไว้ แล้วว่า อิติปิโส ตามนั้น แล้วก็สวดนะมะพะทะ เหมือนกัน เอาน้ำมนต์มาพรมที่ศีรษะเล็กน้อย อย่างนี้ทุกวัน ทำทุกวัน กฎของกรรมจะคลายตัว อันนี้ดีมาก กฎของกรรมเราหาทางแก้ไม่ได้อยู่แล้ว ท่านบอกจะคลายเรื่อยๆไป จนกระทั่งจะสิ้นกำลัง แต่ไม่สิ้นเลย เหลือนิดหน่อย ดีมาก คาถาอิติปิโส เจ็ดจบ และนะมะพะทะ สิบห้าจบ ตอนพุทธาภิเษกเหรียญทำน้ำมนต์ หลวงพ่อเล่าว่า องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระอรหันต์ พรหม และเทวดาทุกๆพระองค์ จะนั่งหลับตาเข้าสมาธิกันทั้งหมด โดยไม่ใช้พลังทั้งสิ้น ต่างกับวัตถุมงคลอื่นๆ ทุกๆพระองค์จะใช้พลังแสงพุ่งออกจากกาย เหรียญทำน้ำมนต์ถือว่าเป็นเหรียญที่ทำได้ยากมาก กว่าพระท่านจะทรงอนุญาตให้ได้ ตอนแรกจะให้ใช้ทองคำเท่านั้น แต่ก็ขอพระท่านจนสำเร็จ สามารถกันและแก้ได้ทุกอย่าง จะรักษาโรคอะไร สุดแท้แต่จะอธิษฐาน ถ้าผู้หญิงมีครรภ์ ให้ทานน้ำมนต์ทุกวันก่อนจะหลับ วงเล็บ อธิษฐานก่อน วันละอึกก็พอ อธิษฐานขอให้บุตรในครรภ์จงเป็นผู้แข็งแรง ไม่มีโรค และมารดาก็ไม่มีโรคด้วย แข็งแรงปลอดภัย เวลาเจ็บท้องใหม่ๆ ดื่มสักหนึ่งอึก อธิษฐานว่าขอให้คลอดง่าย อย่างนี้ก็จะคลอดง่าย ถ้าญาติโยมพุทธบริษัทต้องการลาภจากการค้าขายทำมาหากิน ถ้าค้าขายตอนเช้าไปพรมหน้าร้าน ว่าคาถาตามหนังสือที่แนะนำไปให้ ถ้าต้องการปลูกผักปลูกหญ้า หรือข้าวกล้าทั้งหลาย จะลงทำนา เอาทำน้ำมนต์ไปลงก่อน จะมีผลดีมาก